สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณพล ลาภบุศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะมา พาทำนะครับ คำถามตรวจสอบความเข้าใจนะครับในหัวข้อเรื่อง ศักย์ไฟฟ้าและก็ความต่างศักย์นะครับมาดูข้อที่หนึ่งนะครับความต่างศักย์ระหว่างตำแหน่ง A กับ B มีค่าแปดโวลต์หมายความว่าไงนะครับถ้าเราพูดอย่างนี้แสดงว่าตำแหน่ง A เนี่ย เป็นตำแหน่งต้นทางนะครับตำแหน่ง B เป็นตำแหน่งปลายทางนะครับแล้วก็ตำแหน่ง A นี่จะมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าตำแหน่ง B เสมอนะครับ ดังนั้นจึงหมายความว่าตำแหน่ง A นะครับมีศักย์ไฟฟ้ามากกว่าตำแหน่ง B นะครับอยู่แปดโวลต์นะครับ ต่อมาข้อที่สองสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ E นะครับเป็นสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะครับ จุด A B C อยู่ที่ตำแหน่งดังรูปจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับข้อใดถูกต้องกอไก่ศักย์ไฟฟ้าที่จุด A มากกว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด B นะครับเนื่องจากว่าจุด A แล้วก็จุด B นะครับอยู่ห่างจาก ตำแหน่งที่เป็นถือว่าเป็นตำแหน่งเริ่มต้นของเส้นสนามไฟฟ้านะครับเป็นระยะทางที่เท่ากันนะครับดังนั้นจุด A และจุด B นี้จะมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันนะครับดังนั้นข้อกอไก่เนี่ยจึงผิดนะครับ จะต้องเท่ากันนะครับต่อไปข้อขอไข่นะครับศักย์ไฟฟ้าที่จุด A มากกว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด C นะครับจุด A อยู่ตรงนี้จุด C อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็โดยธรรมชาติแล้วนะครับสนามไฟฟ้าเนี่ยจะ ชี้นะครับจะมีทิศทางนะครับจากบริเวณที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงไปยังบริเวณที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำเสมอนะครับดังนั้น ข้อขอไข่จึง เป็นข้อความที่ถูกต้องนะครับ